อะค่ะคุณฟรีนค่ะ Happy Birthday ย้อนหลังค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะวันเกิดที่ผ่านมาสนุกสนาน
สนุกมาก คือไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนั้นมาก่อนในชีวิต ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งงานที่รู้สึกว่าได้มาพูดคุยแล้วกันค่ะ เรื่องราวต่างๆในชีวิตตอบตอบบ้างไม่ตอบบ้างไปเรื่อยบ้างอะไรบ้างก็สนุกดีค่ะ แฟนๆก็บอกว่าว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ที่ดี แล้วก็เป็น happy มากวันนั้นได้เห็นแฟนๆยิ้มแล้วก็หัวเราะเยอะมากๆ
เห็นว่ามีครบทุกรสเลยทั้งสนุกสนานร้องไห้ด้วยอะไรด้วยโมเมนต์ซึ้ง
ก็ ก็มี moment หลาย ๆ moment ที่เป็นอีกหนึ่งความทรงจำในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของหนูที่น่ารักมาก ๆ
ๆเรียกว่าอ่าวันเกิดนั้นจัดเต็มทุกโชว์เลยไหมคะ
มีมีหนึ่งโชว์เป็นเพลงเซอร์ไพรส์ให้แฟน ๆ แทนความรู้สึกค่ะ รู้สึกว่าเราดีใจทุกครั้งที่ได้เจอแฟน ๆ ก็เลยเลือกเลือกเพลงของพี่วีมาร้อง ก็รู้สึกว่าแทนทุกคำพูดเลยก็อยู่ในเพลงที่เป็น special show ของฟรีน ณ วันนั้น
แต่ว่าอีกหนึ่งโมเมนต์สุดท้ายก็คือน้องเบคมาด้วย
ค่ะ น้องเบค
อ่าอันนี้คือเรารู้มาก่อนไหมว่าแบบ
ไม่รู้ คือหนูหนูหนูแค่รู้สึกว่า น้องทำงานเยอะก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังหรือว่าไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรว่าน้องจะมาหรือน้องจะไม่มาหรือว่าน้องจะให้ของขวัญหรืออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงเวลาตอนนั้นน่ะต่างคนต่างทำงานเยอะมากก็เลย ถ้าเรามีเวลามี time อะไรให้กันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวค่อยไป spend time กันตอนนั้น หรืออะไรตอนนั้นก็ได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าแบบอยู่ๆน้องจะ
ขึ้นมา
น้องจะโผล่ขึ้นมาเลย
อันนี้คือเป็นเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่าไม่มีใครเอ๊ะเลยหรือหรือยังไงหรือว่าทีมงานรู้
หนูไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าแต่ฟรีนอะไม่รู้
อ่า
ว่าแบบเพราะว่าน้องอะถ่ายทำวันนั้น ก็เลยแบบไม่ได้คิดว่าน้องจะมาหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมารู้ทีหลังว่าแบบน้องมาแป๊บนึงแล้วน้องต้องกลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ก็แอบแอบแอบเป็นห่วงเหมือนกันว่าโอ๊ยจริง ๆ ไม่ต้องมาก็ได้ เพราะว่าทำงานเยอะมากแล้วคือรู้อยู่แล้วว่าแบบเวลาพักผ่อนของเราทั้งคู่อะมันน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราเห็นน้องแล้วเป็นไงบ้างแบบเดินขึ้นอ่า
ในหัวเหรอ ในหัวคือมาทำไม <laughs> ในหัวคือไม่ไม่ต้องมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เกรงใจแล้วก็เป็นห่วง อยากให้แบบ อยากให้พักผ่อนเยอะๆในหนึ่งวันอ่ะ พอมันทำงานเยอะแล้วมันต้องนั่งรถไปนั่งรถกลับกลับไปทำงานอีกอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ว่าน้องกลับมาแล้ว
อ่า
น้องกลับบ้านนะน้องกลับไปทำงานอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องมาก็ได้
เออ
ใช่แต่ก็ขอบคุณขอบคุณที่เขาแบบเห็นว่ามันมันมันสำคัญสำหรับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหมน้องได้ว่าน้องได้อวยพรอะไรไหม
น้องอวยพรอวยพรตั้งแต่เอ่อในในไลน์แล้วใช่ค่ะ
ไลน์แล้ว
ก็ก็เป็นอย่างนี้ทุกปีก็ก็ก็แค่นั้นก็พอแล้วสำหรับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนเขาคาดหวังของขวัญจากน้อง
ของขวัญค่ะ
อ่าน้องให้อะไร
น่าจะเห็นแล้วนะ น้องให้ลำโพงลำโพงแต่งบ้าน เพราะว่าช่วงนี้ฟินแต่งบ้านพอดีใช่แล้วฟินก็มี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 วันที่น้องมาถามว่าแบบพี่ฟินอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าพี่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรแต่ว่าบ้านบ้านที่แต่งอยู่พี่อาจจะต้องการ
จองบ้านอยู่ อ่า อันนี้ไม่ได้อยากได้อะไร
เครื่องใช้ไฟฟ้า <laughs> หรืออะไร
<laughs>
something อะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยบอกว่าเออใช่พรุ่งนี้แต่งบ้านอยู่ก็เลยหาอะไรที่มันแบบน่าจะเหมาะกับบ้านเรามาให้ก็ขอบคุณมาก
อืม ก็เลยเอาลำโพงดังๆมาให้เราเลย
ลำโพงอาจอาจจะดังไหมไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องลองลองลองใช้ที่บ้านใหม่ดูก่อนใช่แต่ว่าดีไซน์สวยค่ะ
เป็นลำดัง อ่าพอเราเห็นว่าเป็นลำโพงเราเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีนะฟินก็ชอบเพราะว่าเวลาที่เราได้ฟังเพลงก็ enjoy กันกับการฟังเพลงอยู่แล้วแล้วพอเป็นลำโพงที่สามารถแต่งบ้านได้ก็ดีเลย
แต่ว่าเราไม่ได้เราคาดคิดไหมว่าจะเป็นลำโพง
ไม่คิด
เออเราอาจจะเป็นอย่างอื่นเพราะว่าของแต่งบ้านมันมีหลายอย่าง
ใช่เพราะเราเราไม่รู้ว่าน้องจะซื้ออะไรให้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาวันนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยอ่ะอยู่ดีๆก็ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ลงไปลงไปก็ไม่เห็นแล้วนะกลับไปทำงานแล้ว
อืม อ๋อเรารับรู้แค่นั้นว่าอยู่บนเวทีมีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่แล้วก็เพิ่งมารู้ตอนลงเวทีว่าอ๋อนี่ของขวัญน้องเบคนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตอนนี้ก็คือรับรู้กันทุกคนแล้ว
รับรู้รับรู้ค่ะไม่มีอะไรเลย
แต่แฟนๆก็ฮือฮาเสียงกรี๊ดก็ดังลั่น
แฟนๆก็น่าจะรู้สึกเหมือนหนูแหละเพราะว่า
ไม่คิดเหมือนกัน
ไม่คิดเหมือนกันเพราะว่าตารางงานก็เห็นว่าแบบเออทำงานอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ชื่นใจอ่ะเนาะชื่นใจที่เบคมา
ชื่นอ๋อก็ก็ขอบคุณที่ที่น้องมาหาแต่ก็อยากให้พักผ่อนเยอะๆเหมือนกันค่ะ
อ่ะพูดถึงเข้ากองแล้วบ้านเราถ่ายทำกันแล้วเนาะเป็นไงบ้าง
<laughs> ว้าวเลยล่ะ
<laughs> อ่ะ
คือ คือเหน็ดเหนื่อยกันทุกคนหนูว่าคือเราตั้งใจแล้วก็อยากให้มันออกมาดีในในในทุกๆการดำเนินเรื่องแล้วคือเรื่องหนูก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหมือนกันเพราะว่าเขาจะต้องย้าย location ไปเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องค่ะ
ค่ะ
แล้วพอได้ถ่ายทำจริงๆก็โอแอบแอบสนุกแอบเหนื่อยกันหมดเลยใช่
อ่าเป็นเป็นไงบ้างพอได้เข้ากองแล้วบรรยากาศกลับมาเดิมๆเหมือนเดิมไหม
ก็ก็กดดันเพราะว่าบทก็ยากด้วยแล้วก็มีบูมีคิวบูมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทีมก็คือคุ้นเคยกันอยู่แล้วกับพี่ฟิลพี่นุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยก็เลยไม่ได้ทำให้การทำงานมันยากมากก็มีอะไรก็คุยกันได้หรือว่าแบบก็สนุกสนุกกันในกองอยู่แล้วค่ะก็จะมีแค่แบบว่าโอเคอันนี้ยากตรงบูยากตรงสภาพแวดล้อมอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็พาพากันไปเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากๆกับโปรเจกต์นี้
อ่า แสดงว่าทุ่มเทให้กับเรื่องนี้เต็มที่
ใช
เทคิว่ ด้วยไหมเพราะว่าเราก็แน่นเหมือนกันนะ
อุ้ยคิวคิวเรื่องนี้ให้เป็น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 ตัวเป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้คิวเยอะแล้วก็เปลี่ยน
เป็นอันดับหนึ่ง
location เยอะไปนู่น
ไปนู่น
ขึ้นเหนือลงใต้โอ้โหเยอะมากๆค่ะก็ก็ให้
อ่า
ให้สำหรับ Four Element เลย แล้วก็ที่สำคัญอ่ะหนูอะต้องไปแทรกในบ้านอื่น ๆด้วย
อ่าก็เรื่องแรกด้วยไหม
ซึ่งมันก็เลย อะไรนะคะแม่
เราไปถึงเรื่องแรกของเราด้วยไหมหรือว่าเขาดูต้องฉายไหมหรือว่าถ่ายทำ
เรื่อง ไม่ไม่ไม่เรื่องเรื่องแรกในการถ่ายทำแต่ว่าเรื่องแรกที่จะฉายจะเป็นของพี่ดินก่อนใช่แต่ว่าคือทุกคนน่ะก็จะต้องไปแทรก
อ่า ที่ดิวอ่า ต้องมาแทรก
แทรกในในแต่ละบ้านแล้วก็เลยทำให้แบบคิวจะต้อง match
แมทอ่า
match ให้ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะแอบแอบยากนิดนึง
แสดงว่าจะได้เห็นพี่ฟรีนแบบว่าแวบนึงแวบนึง
แวะไปทุกบ้านเลย <laughs> หนูก็แวะไปบ้านดินไปบ้านน้ำไปด้านไปบ้านไฟแล้วก็พี่ๆก็แวะมาบ้านหนูเหมือนกัน ก็จะสลับกันไป
มาเทคิวให้เต็มที่กับเรื่องนี้
เต็มที่เต็มที่ค่ะ
เห็นว่ามีไป fan meet ที่บราซิล
เม็กซิโกบราซิลใช่
เม็กซิเออ
สิ้นเดือนนี้ค่ะแม่
อันนี้คือไกลสุด
ไกลสุด
ของเราไหม
ไกลสุดแล้ว เพราะว่าจากที่ฟังพี่ผู้จัดการพูดว่าเราต้องนั่งเครื่อง ยี่สิบแปด ชั่วโมงอะ
เออเวลาเรามีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
เรานั่งยี่สิบแปดเลยเรานั่งเป็นวันเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเลย
<laughs> ก็ก็ก็ดีใจอยากได้เจอแฟนๆที่แบบฝั่งนู้นบ้าง เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ไปไกลขนาดนี้ ก็ยินดีที่แบบได้ไปเจอแฟนๆทุกคนค่ะสามประเทศเลยเห็นว่า
อันนี้คือครั้งแรกเลยที่เราไปแบบไกลสุดๆฝั่งฝั่งทางนี้ฝั่งลาวด้วย
จริงๆไกลไกลไกลสุดๆของฟรีน่าจะเป็นอเมริกามั้งคะ
อ่า
แต่อันนี้ก็น่าจะไกลมากๆไปอีก เพราะว่าต้องต่อเครื่องอะไรอีกอะไรเงี้ย
ต่อ เติบโตในเครื่องบินอะเนาะเรา
อ่าใช่กินนอนในนั้น
คืนนั้น
จริงๆถ้าอาบน้ำได้อาจจะอยากทำด้วย
ปวดหลังเนาะเราก็จะมีแบบว่า
ปวดหลัง
ปวดหลังเพราะนอนนั่งนอนนานเนาะ
ปวดละเออปวดคอบ่าไหล่อยู่แล้วค่ะ
อืมแล้วเราได้เตรียมอะไรพิเศษบ้างให้กับแฟนๆทาง
โชว์น่าจะเป็นโชว์ที่แฟนๆแบบว่าอยากอยากเห็นอยากอยากเห็นเป็นครั้งแรกหนูคิดว่าเพราะว่าตอนนี้เราไปในนามของ แก๊ป The Series เลย เป็นเป็นครั้งครั้งแรกที่ได้ไปโชว์ที่นู่นก็เลย
อ๋อ
ก็เลย แอบมีอะไรเซอร์ไพรส์แหละค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแฟนๆฝั่งนู้นจะได้ดูอะไร
บราซิลเขาก็สวยนะเวลาใส่ชุดแบบของทางเขาอะไรอย่างเงี้ยชุดเขาต้องยิ่งใหญ่นะบราซิล เรา
จริงเหรอ
เอาเราเห็นบราซิลไหมเวลาเขาแต่งชุดอะเขาจะสวยแบบเขาจะยิ่งใหญ่นะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปลองดู เราไปลองดูว่า
เขาจะเดิน
ว่าแบบ culture อะไรเสื้อผ้าเขาเป็นยังไงเนาะ
ก็คือสิ้นเดือนนี้บินอีกแล้ว
บินอีกแล้วแม่
รอบนี้ไปกี่วัน
โอ้
อันนี้คือนับหลายวัน
หลายวัน
อ่า
หลายวันเลยหมาลืมหน้าหนูแน่ๆเลยอะ
เออแล้วก็วิดีโอคอลกับ
ใช่ กับฟอฟฟี่ค่ะใช่เพราะฟอฟฟี่นี่เล่น
น้องก็ได้
iPad เป็น
อ๋อ
แม่คำ
แบบนี้
พอกดโทรปุ๊บฟอฟฟี่รับใช้เท้าเนี่ย
เฮ้ย
จริง พูดเล่น
เล่น
แต่เขาลงลง Instagram เองเป็นใน ไอ จี Story อ่ะเวลาที่เขาเซลฟี่อ่ะไม่มีใครเชื่อเลย หลอกแม่อึ้งทำหน้าอึ้งอยากให้เห็นเลยตรงเนี้ย
กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะยังไงนะ
กำลังจะนึกภาพตามไงอ๋อพูดแล้วก็กด
อ๋อ เวลาเขาถ่ายถ่ายเวลาเขาเล่น iPad ให้หนูถ่ายเก็บให้ดู
เราคุยกันเรื่องนี้เนาะ
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวหนูลองทำดูค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันกับ fan meet ที่บราซิล่เนาะ
ใช ใช่ค่ะ
fashion week เขาบอก fashion week มีมีไหม
ก็ต้องรอดูสิคะ
เออ
แฟชั่นวีคเขาก็มีทุกปีอยู่แล้วแม่แต่ว่าหนูจะไปไหมก็จะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเรามีคิวเนาะ
อ่า
อ่ะแฟนๆคาดหวังได้ไหม
หนูเห็นเขาคาดหวังทุกปีใช่เราก็ลองดูแบบสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะชีวิตนะคะ
อ่า
อ่ะแล้วจะคาดหวังได้ว่าหนึ่งหรือสองหรือสามหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้เข้าได้เลยค่ะค่ะเข้าได้เลยค่ะ
พร้อมว่าง
พร้อมเลยค่ะมาได้เลย
ไม่ว่างก็จะว่าง
ไม่ว่างก็จะว่าง
ปล่อย ปล่อยให้เรื่องนอนเป็นเรื่องของ
ของเด็ก
เออ
ใช่เราโตแล้วไงยี่สิบเจ็ดขวบแล้วเออ
อ่าโอเคนะ
สองจุดเจ็ดขวบ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
หรอพอแล้วหรอ
ยังเลยอยากอะไรถามอะไรพวกพี่ไหม
แล้วแล้ว <laughs> ติดเมาส์เหรอ
ขอ
เล่าอะไรไม่มีอะไรเล่าเลยฝากงานเหรอเดี๋ยวก็รู้ก็ฝาก Four Element ไงคะแล้วก็ฝาก Cranium ฝากอีกเรื่องอะไรวะ
อ่ะอีกเรื่อง อีกเรื่องซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง
อีออซีรีส์อีกเรื่อง
อ่าแสดงว่า
ซีรีส์อีกเรื่องก็ Cranium อาจจะเป็นปีหน้าเลยเพราะว่าปีนี้ขอลุย Four Element ก่อนใช่
แล้วเรามีแบบเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปอะไรหรือยังยัง
เวิร์กช็อปยังเลยค่ะตอนนี้กำลังลงเอ่อนี่เป็นคุณลมอยู่จะเป็นลมแล้วจริงๆค่ะใช่แล้วก็ฝากฝากติดตามแฟชั่นบาบราที่สำคัญฝาก IN2IT ค่ะแม่ใช่
อ่ามาแล้วสวยแบบ
ปิดสวย
พี่ปีเลยอ่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันพฤหัสลูก
ก็วันพฤหัสไงล่ะคะ
จะมีอะไร
จะมีอะไร
พรุ่งนี้ก็วันพฤหัสไม่มีอะไร
แสดงว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์
ใช่ ไม่
อ่าให้เราติดตามว่าจะโพสอะไร
จะโพสกี่โมงในช่วงเย็นเอา
ช่องทางไหนช่องทางไหน
ช่องทางธรรมชาติ
มันดีใช่ไหมลูกช่องทางธรรมชาติมันดีใช่ไหม
เดี๋ยว มีมันดีค่ะช่องทางธรรมชาติมันก็ดีใช่แม่เริ่มอีกนิดนึงหนูจะ พูดไปเรื่อยก่อนเดียว
เอออ่ะพรุ่งนี้ที่รอติดตามกันช่วงเย็น
ค่ะประมาณนั้น พรุ่งนี้วันพฤหัสค่ะ
อ่าพฤหัส โอเค
ขอบคุณค่ะฝาก IN2IT ด้วยค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
เหนื่อยเนาะ
หนูรู้สึกดีดีไหมแม่ เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเนาะ รอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตุ้มแตกระเบิดตุ้มแน่เลยค่ะ
Welcome to Star Society.